ตำรวจเอกอดุล แสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจวันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลาย เนื่องในวันโอกาสวันตำรวจเวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมศกนี้ ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยความจริงใจ ในรอบปีที่ผ่านมา ผมได้เห็นการปฏิบัติของเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งหลาย เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ต้องประสบกับปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องนานาประการ ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมือง ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าตำรวจทุกนาย ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อันหนักหน่วงนี้ด้วยความเสียสละอดทน เต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ทั้งการกวาดล้างยาเสพติด การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม การต่อสู้กับโจรผู้ร้ายและผู้มีอิทธิพล การจัดระเบียบสังคม การป้องกันการก่อการร้ายตลอดจนการรักษาความสงบเรียบร้อยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถนำความสงบสุขมาสู่สังคม ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมจึงขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ อย่างไรก็ตาม ในอนาคตอันใกล้นี้ประเทศชาติของเรา จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนดังนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมุ่งมั่นและพัฒนาเพื่อให้ก้าวทัน ขอให้พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกนายขยันหมั่นเพียร ศึกษาพัฒนาความรู้ความสามารถเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป ในวาระอันเป็นมงคลวันตำรวจ วันแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของข้าราชการตำรวจประจำปีพุทธศักราช สองห้าห้าห้า นี้ ขอให้เพื่อนข้าราชการตำรวจทุกนาย ได้ร่วมกันตั้งมั่นในจิตใจ มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้สามประการคือ หนึ่ง เป็นตำรวจที่ปกป้องเทิดทูนและจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ สอง เป็นตำรวจมืออาชีพ ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลและพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สาม เป็นตำรวจที่ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง และขอให้ร่วมกันรับใช้ประชาชนผู้สุจริต อย่างเต็มกำลังความสามารถ ปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อดูแลตนเองและครอบครัวให้ดำรงอยู่ได้ในสังคม อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความรักสามัคคีในหมู่คณะ ร่วมกันกระทำความดี ให้เป็นที่ยกย่องของสังคม เป็นตำรวจของประชาชนสืบไป สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลให้ประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน ตลอดจนเจ้าที่ตำรวจและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง สำเร็จผลในสิ่งที่อันเป็นพึงปรารถนา